ครับสวัสดีบรรยากาศบ้านนอกครับมื้อนี้จะพามายามไส้นะครับเมื่อคืนฝนตกนะครับพายุเข้านะครับ พอดีใส่ไส้ไว้ ไส้กับไส้อยู่ไหหน้าตัวของนี่ครับนะฮะ จะพาเบิ่งเด้อว่ามันจะถือบ่ นี่ ใส่ ป่ามันออกไปข้างนอกพูนนะครับ จะพามันมายามเบิ่งมันจะมันจะพอถือบ่ อันนี้ก็สะ สะสะเป็นป่าธรรมชาติครับมันแล่นเข้าแล่นออกนี่นี่ป่าแล่นเข้าแล่นออกนี่นี่ เนี่ยฟ้าเบิ่ง จักมันจะถือกับบุ มันหยุดมันหยุดตกแต่มื้อวานนั่นละนะครับแต่น้ำมันก็ยังหลายอยู่ น้ำยังหลายอยู่นะครับ อันนี้ใส่แบบ จังไดล่ะ คือมีห้อยห้อยคนลงบ่คือจังได โอ้บ่แม่น นี่คือเอาอันตะไคร่ ตะไคร่จังซี่ครับ อิหยังก็เขาเอิ้นอันพยางให้เขียวตะไคร่นี่เขาเอาไว้เฮ็ดหยังเนาะ เอาไว้เอาไว้ล้อมล้อมหัวบ่นะครับ คือเอาไว้ปูพื้นแล้วก็เททับเนาะ ผมก็มามาเจาะรูแล้วก็ใส่ไส้ เอาใส่ใส่ในนี่นะครับบ่ได้ปั่นคันคันคันหน้าหยังดอกนี่เห็นบ่ เอาลองเบิ่งมันจะถืกบ่นะครับถ้าถืกก็ ถ้าถืกก็ถือว่า <laughs> การทดลองนี่โอเคนะครับ ถ้าบ่ถืกก็สร้างมัน ดึงออกมาเลยครับ โอ้ยติดของเนาะไปเนาะ โอ้ย ไส้มันอันไส้มัน ซื้อไส้มาจากเขมรนะครับนี่ปอยเปต เออ บ่ถูกเลยครับ ยังสิบ่ถูกได้ปูตัวเดียว ปลาเซาแล่นน่ะมั้ง ครับพอดีเฮ็ดเฮ็ดไว้ <laughs> บ่ถูกกันเลยครับนี่ ได้ปูตัวเดียวปลาเซาแล่นนั่นล่ะครับ ผมว่าถือปลารดอยู่นะครับปลารด ปลารดแล่นหลายอยู่นะครับ อันนี้มีปูเขาตัวเดียว นี่ นะครับแต่พุ่นปลามันออกไปข้างนอกเนี่ยปลามันออกไปแถวนี้หลายอยู่นี่ นะครับมันออกมาหากิน นี่ มี ฟองปงฟองปลานี่ออกมาหากินเต็มอยู่นะครับ แต่มันมันแสงมันบ่เข้าแล้วมั้ง น้ำมันบ่ไหลนะครับมันก็บ่แล่นบ่แล่นเข้าเดี๋ยวเฮ็ดต้องใส่รอบนะครับ ต้องหารอบมาใส่ เอาโอเคครับมื้อนี้พลาดเดี๋ยวมื้อหน้าว่ากันใหม่นะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยครับเด้อนะครับ ขอบคุณครับ